สีขาวครับ ดันเบี้ยริมเพิ่มขึ้นมานะครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยคู่กลางกระดาน สีขาวกินลุยเข้ามาครับ สีแดงใช้โคน สีขาวกินเบี้ย สีแดงขึ้นม้า สีแดงดันเบี้ยขึ้นไป สีขาวขยับโคนขึ้นมา สีแดงดึงเรือเข้ามาเสริม สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือกด สีขาวครับ เดินเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นแลก สีขาวจึงกิน ไล่ม้า สีแดงใช้เม็ด สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงเอาม้ากินผูกโคน สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงกินแลกโคน สีขาวเอาขุนกิน สีแดงใช้เบี้ยกินรุก สีขาวถอยกลับ สีแดงหงายเบี้ย สีขาวครับ เลือกขยับม้า สีแดงกินโคน สีขาวกินรุก สีแดงถอยหลบ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวเดินม้าเข้ามารุก สีขาวขยับเรือเข้ามาเพิ่ม สีแดงถอยโคน สีขาวเอาม้าหนี สีแดงเอาโคนไปยันเบี้ย จากนั้นสีขาวจึงกินแลกเรือ สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้ม้าจับเบี้ย ฝั่งสีแดงปล่อยนะครับ สีขาวครับผม ตานี้ใช้เรือกินรุก สีแดงกิน สีขาวเดินม้า กินรุก สีแดงขยับ สีขาวขยับขุน สีแดงขยับโคนออกมา สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงใช้โคน สีขาวเดินม้าเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเห็นตาลุกคาดจึงขยับเรือ สีขาวค่อยไปกินเบี้ย สีแดง ลุก สีขาวถอย สีแดงได้กินม้า สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวกิน สีแดงกิน สีแดงถอยโคนมากันขุน สีแดงใช้โคนกินรุก สีขาวถอย สีแดงกินเบี้ย สีขาวเข้าชิดเรือ เรือแดงขยับยึดพื้นที่ไว้ สีขาวลุกบ้าง สีแดงตามชิดม้า สีขาวเอาม้าลุกคาดโคน สีแดงขยับขุน สีแดงเอาเรือจับม้า สีขาวเอาม้าจับโคน สีแดงขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินม้าจับโคนจับเบี้ย สีแดงจึงใช้โคนรุก สีขาวถอย สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินม้า สีแดงกิน สีขาวขยับขุน สีแดงปิดเกม รุก จน